สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับอู้ไปเรื่อย EP พิเศษนะครับ พอดีอยากจะนำเสนอมาหลายวันละ แต่ว่ามันต้องพิมพ์ยาวเนาะ ก็เลยมาอัดคลิปดีกว่าครับ ช่วงนี้หลายๆ คนก็ได้รับผลกระทบเรื่องโควิดหลายคนเนาะ ทั้งโรงแรม ผู้ประกอบการ ประชาชนทั่วไป ตี้ได้รับผลกระทบจากโควิด จากคนตี้ลอบเข้าเมืองรอบนี้เนาะ เมื่ออาทิตย์ก่อนทุกคนคงจ๋ำได้ว่ารัฐบาลน่ะ นำโดยลุงตู่เนาะ ออกมาประกาศว่าตั๋วเองอะจัดก๋านโควิดได้ดีแบบนั้นแบบนี้ อย่างอั้นอย่างอี้ อย่างตี้ผมเกยบอกเสมอนะครับว่าลุงตู่เนี่ยจัดก๋านโควิดได้แย่มาก รัฐบาลเนี่ยจัดก๋านได้แย่มาก เพียงแต่ตี้ผ่านมาเนี่ย ระบบสาธารณสุขเนาะ อสม. และพี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยจ้วยกั๋น มันทำหื้อโควิดรอบแล้วอะ มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ผมบ่ได้หื้อเครดิตรัฐบาลเลยนะครับ อาจจะมีคนเดียวก็คืออนุทินนั่นแหละ ตี้ตื่นตั๋วไวกว่าคนอื่นหน่อย แล้วคำถามก็คือว่า แล้วคนตี้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเนี่ย รัฐบาลรู้ไหม โรคระบาดตั้งแต่เดือนกุมภาเนาะ ตอนนี้จะธันวา ตอนนี้ธันวาละ 11 เดือนน่ะ รัฐบาลน่ะ เขาต้องฮู้อยู่แล้วว่า คนน่ะ จากนอกประเทศอะ มันจะเข้าประเทศอะ ในช่องทางไหนบ้าง ผมเคยทำคลิปเก่าๆ แล้วว่า สักวันนึ่งเนี่ย คนมันต้องเข้าประเทศ โดยก๋านเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย แล้วจะเอาเชื้อมาปล่อย ซึ่งวันเนี้ยมันก็เป๋นอย่างนั้นจริงๆ เพราะบ้านเฮาเนี่ย ชายแดนติดต่อประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย เยอะมาก เพราะฉะนั้นน่ะ ทหารเนี่ย ตำรวจเนี่ย ควรจะ คนธรรมดาอย่างผมยังคิดได้เนาะ ว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ได้ ทำไมคนมีอำนาจทำไมคิดช้า หรือคิดแล้วแต่บ่ทำ มันทำให้การระบาดรอบเนี่ยมันเกิดขึ้น แล้วก็ส่งผลกระทบต่อเจียงใหม่ เจียงฮายแบบตรงๆ อยู่แล้ว แล้วก็แหมหลายๆ จังหวัดเนาะ ก็บ่ฮู้จะอู้จั่งใดเนาะ มันเอายามมาเป๋นนายกอะ มันก็ได้แค่เนี้ย แล้วทีท่าจะอยู่ยาวตวย ได้แต่ทำใจ๋เนาะ วันนี้ก็บ่มีหยังเยอะแล้วครับ เดี๋ยวไปส่งน้ำแข็งต่อครับ สวัสดีครับ